สวัสดีครับต้อนรับสู่ซ่องลุงต่ายน้าหรรม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Channel อีกแล้วโยวันนี้มากับเมนูแสบดัก
แมนครับ เอี่ยง
โอ้ย
เมนูยังเสียบดัก
นี่เด้ ตำหมูยอนี่
มันเสียบดาบหมดเลยมัน
มันเป็นตาเพชรแท้วะ
โอ้ย
แนะนำตัวแนะนำตัว
ผมนี่แหละลุงต่ายสายปั่นคือเก่าเนี่ยมึงเป็นใคร
สวัสดีครับออยครับ
ออยเด็กสั่ง
ออย AND
AND
AKA เขา
เองเป็นใคร
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
มากินเขาก็พอเยี่ยมเฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า
อันของเขา
มึงเอา
อะไร
มึงตำมาแล้วมึงไม่เอาช้อนเอาอะไรมาเลยนี่
นี่
อันนี้
โอ้ย
คนยังเจ้าบ่สมควรใส่ซ้อน
นี่
นี่
คนยังเจ้าบ่สมควรใส่ซ้อนเฮาอ้อยมาเฮา
อาวุธ
มาเด้อพี่น้องนี่คำ แต่ละคำนี่โอ้เป็นแต่แสบดากเว้ย
เอาสอบเองสอบ
เอาซ้อม
มันทำไมเป็นตาเพชรเนี่ยใครตำนี่มึงนี่
กูนี่แหละ กูละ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 
โอ้ดูพริกจ้ะ วันหลังไม่ต้องเรียกว่าตำสมเรียกว่าตำพริก
สมองได้ไหนเนี่ย
โอ้ย ดูพี่น้องคำนี้
เคยนั่งซื้อหรือไงลังมั้ง เคยปะ
ไอ้ม่วงๆเนี่ยอะไรวะ
มันแก้วมั้งกะลำ
กรัม
โอ้
มาพี่น้องมา เผ็ดนะวะ
เพชรกับเศร้ากิน
มันทำไม่ได้มันอร่อย
ห่วย ตีหน้าตีหลังเห็ดที่แตกเองมาเป็นจักเสีย จักบาทเนาะ
อันนี้มันหมูยอ แน่นะเดี๋ยวลองดู
ผมหมูย่อล่ะแคบหมูสิเป็นอีกแบบนึง
เออ
แซ่บ
แซ่บอะไรกูว่าเนี่ยแป้งยอแหละไม่ใช่หมูยอแหละ
หมูย่อล่ะ ครับพี่น้องแซ่บ
โอ้ หวานอร่อย คำนี้แล้วพี่น้อง มานี่แหละแก้ไขชั้นดีเลยนี่ ไอ้ยะ
เด็กกระทรวง
เห็นช่องพ่อเยี่ยมแกพูดเราคนดูหลายเลยพูดตาม
เหรอ
เลียนแบบเขา จะ จับลิขสิทธิ์ไหมนี่ โอ้โหคำนี้ ดูพี่น้อง
บ่เคยกินเลยเป็นเทื่อแรกไอ้หรือ หรือเคยกินผักกันนี่
นี่เนี่ย
กะหล่ำสีม่วงนี่
เขากินกับกะหล่ำเอ้ยเขากินกับเงี้ยก็
อันเนี้ย
เงี้ย
สลัดบ่
แมนสลัด
มันรสชาติเป็นสิวะ
<laughs> โอ้เสกมาก
อ้าวพอดีเลยเนี่ยคนละตอน ขอบคุณแคบหมูจากทีมงาน มาเด้อพี่น้องทางบ้าน
เอาซื้อซะ มันแข็งผด มันหนากว่ากะหล่ำสีเขียวที่เราเคยกิน
มึง
นะเดี๋ยวปากที่เว่าที่บอกอธิบายรสชาตินั่งดูซื้อไม่ยังไงเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ห่วย เนี่ย ถามผมว่าอันไหนแสบผมว่าอันแบบสีเขียวแสบกว่า
อ้าว
นะ
แล้วมึงเอามาทำไมล่ะงั้นน่ะมึงไม่เอาสีเขียวมาล่ะ
ก็บ่เคยกินกูอยากกินกูก็มาตัว
มึงเอาที่ไม่เคยกินหรอวะอันนี้มัน ไม่เคยกินก็อยากจะ ดัจจริตอยากจะกินเว้ยอีห่า
ถ้ากินบ่เป็นจะเสียด้วยนะ
นี่กูกินให้ดูนี่ นี่แป้งยอเอ้ยหมูยอแป้งยอพะนะ มึงดูนี่คำนี้พี่น้องโอ้โอ้
เนี่ย
ตัวผู้
อืม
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 บ่
อืม
ห้องกินสิบ่
อืม
แม่ม
ไม่เคยกิน อ๋อ
เอามือว่ะ
รสชาติเป็นยังไง อืม บรรยากาศดีเลยเนี่ย
กูจำได้แล้วอันเนี้ยมึงไม่ได้ตำ
อะไร
กูเห็นน้องเฟิร์นลูกพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวเป็นคนตำกูเห็นอยู่
เห็นตอนไหน
เห็นตอนมันตำหรือวะเห็นตอนมันอาบน้ำก็ไปเห็นเลยว่า มึงว่าหรือเปล่า
ตำอยู่ไหน
ตำอยู่หลังคามันก็ตำอยู่ในครัวดิ
กูถามไม่ดีไหม
กูตอบไม่ดีตรงไหนล่ะ
โอ้ย
เอ้ยเอามันดิเอามันจากบาทดิ
ใจเย็นใจเย็น กินก่อนกินก่อน
เนี่ยอร่อยกว่ามึงตำหลาย ไม่ได้ เน้นเพชรอย่างมึงด้วย นี่พี่น้องนี่คำนี้ เป็นไงออย
สุดยอด
สุดยอดสุดไหนหนาด
อือหือ ยำถือพริก
อย่างพอเยี่ยมแกว่าอะไรนะบ่มีมองบอก
อะไร มึงบอก
<laughs> คืออะไรแกไม่อยากบอกแกไม่อยากพูดอย่างนี้เนี่ย
อืม
อ๋อ
น้ำหมกไว้
บอกไว้บ่ คำนี้
ทำไมทำเลย โอ้ย
คนละตอนแคบหมูนะมึงอย่าไปเอาเปรียบมันไหลครับ
กระบอกให้มันกิน
เมื่อกี้มึงจะแย่งมันกินน่ะ
เอาเปรียบมันอยู่ใส่ โอ้ย กระบอกมันเอาไหมทำ หูแตก
ก็มึงเอาแบบเอาแม่หน้าหำมึงว่างี้
โอ้ย หูหาเรื่องครับ
นี่สลัดมีก็กินไปไปไหนมึงจะมาบ่นอะไรสีม่วง สีเขียวก็มีกินแต่เอ้ยฮะ
กูกินอยู่นี่กูกินอยู่ กูกินอยู่อ้ายกูเห็นกูกินอยู่
ตีกินตีหน้าตีหลังไปนั่นจะไป
มึงอะตี
จะไปนั่นจะไปจีบลูกสาวพ่อเยี่ยม
คนตีมึง คนตีคือมึงโอ้ยคนไหนลูกสาวเราเนี่ย น้องไหนน้องเฟิร์น
คนไหนดีวะคนไหนน่ารักกว่า ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคนไหนน่ารักกว่ากันเม่นมาเด้อน้องเฟิร์นกับน้องฝนเนี่ยอยากรู้คือกัน
อืม
เป็นตาไปจีบอยู่ดิ
ที่บอกเรียกพอเยี่ยมแล้วบ่มักคนตีตีนั่นตีนี่
กูตีตรงไหนล่ะกูก็พูดความจริงเนี่ย
แม่น
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
แล้วมักกินคนกินอันนี้ใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
ใหญ่ๆบ่ เดี๋ยวมึงดูกู
งาม
แบบยัดเลยอ่ะ
ปากเตื้อย
ปากน้อยปากเตื้อยหาอะไรปากน้อย
ปากเตื้อยสิเถียงอยู่บ่
มันกินได้คำน้อยๆเนี่ย
ว่าเป็นแก้มดากขางหนึ่งปากนั่น แล้วบอกว่าจะของปากหน่อยอยู่
ปากน้อย
อ๋อปากน้อย
อู้ย
ใช่ปากน้อย
อ๋อปากน้อย
กินได้คำน้อยๆ
แล้วบ่พี่ซบบ่เนี่ย คือจังถือตอนนี้บัตรเพอเวอร์อยู่เพิ่นบ่บอกว่าปากหน่อยยามมากินเนี่ย นี่หน่อยอย่างรู้
เริ่มเผ็ดละเริ่มเผ็ดละ พริกมันอยู่ข้างล่างมั้งนี่ เอา มา สู้เว้ย คือพี่น้องคือ
กินยังไงกินคำยังไง
มันคำใหญ่ไม่ได้มันปากน้อยก็ยังวะ
อุ้ยปากหน่อย
แน่
พิจารณาด้วยพี่น้องปากหน่อย
แต่ไอ้นั่นไม่น้อยนะ ปิกาจูไม่น้อยเด้อ
เศร้าเศร้าเศร้า
สาวๆดูอยู่ไม่เชื่อ มาขอดูได้เด้อปิกาจู
บ่หน่อยแสดงว่าเป็นใส่ลงหำ นะ ถามว่าไงนะ
ใส่เรือน
เออ
กูยอมมาแต่มันใหญ่ อร่อยกว่าไอ้นะหำตำเยอะเลย พี่น้องเลย ด้วยการบะระหอย
เอาของเขาไปบอกไปทั่วทีบ
เอ้าเห็นเขาคิดก็พูดตามแต่ว่า
ไปว่าหยังบ่ละเว้ยไปว่าหยัง
มึงไปถามประธานห้างเถอะ
จักเขาเลยไปถามหยัง
ไอ้น้องเฟิร์นน้องฝนเนี่ยแต่เป็นนักร้องนี่นะ
อุ้ย
ตำสมอร่อยกว่าเก่าหลาย มันน่าเป็นตั้งนานแล้วไอ้อ้อยก็เป็นนักร้องเลยเด้อพี่น้องนี่เด็กสางครับเด็กสางนี่มีผลงาน cover แล้วไปดูเอาช่อง ร้อยซีมิวสิก
ร้อยซึ่ง
บ่มีหม่องบอกพี่น้อง ที่ถ่ายมีเยอะแยะมึงมาถ่ายตรงไปหน้าเก่าแล้ว
ย่าสีเว้าดูเลยนะ ฮะมีบ่ได้บ่เว้าได้อยู่บ่ฮะ
มึงเห็นไหมนี่ลมอย่างแรงนี่
ไผเนี่ยเห็นล่มเอาถามเนี่ยล่มเป็นโตแล้วไหนมึงเคยเห็นบ่ล่มน่ะ
มันนี่เดี๋ยวกูต้นให้ดู
เฮ้ย เป็นโตได้ล่ม
โอ้เผ็ดคักพี่น้อง
โอ้ คือ ขออนุญาต ดื่มน้ำ นะครับ น้ำตาจะไหลเผ็ด
ผักบุ้ง
คือโอ้
ทำกินเนื้อน้ำเลย
เอาใหญ่เราก็หากินเอาถั่ว
อยู่ใกล้ให้ใส่เนี่ย
เอานี่
โอ้
โอ้ย
บักบ้าเอ้ย
ไป
ตักมากันแล้วเนี่ย
ตักเองดิใหญ่เดียว เอา
คำยังไง
ทำใหญ่ๆบ่
นี่
มา
เอ้ย โอ้ยมีแห้ง สวงวะ
เฮ้ยเรา ปล่อยเราไปจีบลูกสาวพ่อเยี่ยมแข่งกับไอ้กิษณะดีไหม
ที่บอก น้องเฟิร์นบ่มักดอกคนคือมึงอ่ะ
แล้วคนคือมึงมันหนามากไหมล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวกูจอยให้เบิ่งเนี่ยกูไปจีบเลยเนี่ย เว้าซื่อเนี่ย
มันจะจ่อยยังไงมึงโอ้โหก่อนนอนมึงล่ำขนมปัง กับนมข้นทีละ8ห่อมึงไม่จ่อยหรอกมึงอ่ะ
เบ้าไปทัวจีบตัวเดียน
เออ
เอาจีบแข่งกันบ่
ฮะ
จีบแข่งกันบ่
โอ้ยกูก็ต่อ 3-1 เลยเว้ยต่อบ้านมวยเนี่ย
นี่
แล้วเบิ่งพี่ชบเพิ่นน่ะ เบิ่งนะ
ปากน้อย
ปากน้อย
บอกว่าจะคล้องปากหน่อยเบิ่งพี่ซบน่ะเตื้อย
ปากน้อย
ยังจะเทียนโยนลงทางน่ะ พี่ซบเพิ่นน่ะ
เออ ดูดีเด็อย่างงี้ ดูดีเด็ได้เปรียบ
มึงชอบดูเหรอ
มึงชอบไหมล่ะออย
บ่ชอบ
เออ
ดูยัง
ไปจีบแข่งกันไหมจีบลูกสาวพ่อเยี่ยม
นี่ ดูเสียงข้าวปุ้น
นี่อ่ะเดี๋ยวดูให้ดู
ดูดเบิ่ง บ่ได้ดูดแล้วมันตักเข้าปากแนวนี้โอ้นี่โอ้ดูดเออ
เออ
อืม
มันก็กระดิดใส่ตาแล้ววะถ้าไปดูดน่ะมึงบ้าหรือเปล่าไอ้หำ
โอ้ยสร้างบ่ดีให้ตามึงเนี่ยไอ้
เออ กูตะเกียบมาทำไมวะกินยากชิบหายเลย
สมควร คนโง่เนาะ สอนมีให้กินบ่กินเอาตะเกียบมากินกับ อันนี้
เด็กกูบอกแล้วมันจะดีด
สมลำดานั่นละมันกี่บาทว่าแล้วสมดา
กูบอกแล้วมันจะดีดเห็นไหมล่ะกูบอกอย่าดูด
เออ
คือพี่น้องมาเด้อ
แซ่บครับพี่น้อง
ก็ขอบคุณทุกการติดตามเด้อก็ รออยู่เด้อสำหรับคนติดตามคนใหม่ไอ้ที่ติดตามแล้วก็อย่าไปไหนนะอยู่ด้วยกันก่อนคนดูยิ่งน้อยๆอยู่ โอ้
กินให้เบิดเด้อ อิ่มละ
อิ่มอะไร โอ้ตอนนั้นมึงกินมากกว่านี้อีกมึงกินข้าวทีละ3 จานมึงเอาอะไรมาจ่อย
เอา
ที่เวลานี่ทำมาแอปกินหน่อย
ก็ดีเด้สิลดหุ่นเหรอไงนี่เพื่อนของเฟิร์นเนี่ย
กูไม่ต้องลดแต่กูได้เปรียบเนี่ยเพื่อนของเพื่อน
โอ้แล้วแต่มึงไม่ลดก็ช่างแต่มึงไม่หล่อไง เข้าใจไหมพี่
กูไม่รอตรงไหนล่ะ
มึงโอ้ยอย่าให้กูบอก ถ้าเป็นพ่อเยี่ยมกะบ่มีหม่องบอกเข้าใจปะ เข้าใจปะ
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
บ่ดูกูบ่
กูเขาทางพ่อเยี่ยมอ่ะ
พ่อเยี่ยมเราสั่งมึงบ่หูป่ะ
ทั้งอะไรเขาเรียกกูกินเขาทุกวัน
เอา
มึงไม่รู้อะไร
กันสิเรียกกินตัวมึงเฮ็ดกินเขาเองกินบ่เป็นเนาะก็สิเอิ้นตัวคนยังกินแต่ทอดไข่ทอดไข่ก็ยังใหม่
กูจะทอดให้มันเป็นสูตรชาโค
ชาโคบาบอข้อแตกยังก็บ่ขี้ทาดนะมายองใส่โหลดชาโคนะ
เอา สีดำเลย
โอ้
มันทอดให้มันสุกๆใหม่ๆนะมันถึงจะดีมึงจะทอดให้มันดิบทำไมล่ะ
ขัดถอดมันก็สิสุกตัวมัน
มันก็ขาวแล้ววะ
โอ้
เออ ถ้าไม่มีอ้อยนั่งตรงกลางแล้วมึงโอ้ยกูว่าขายไม่จบอ่ะ
ทำไม เจ้าบ่ล่ะ
เละ เจ้าไปล่ะ
เออเอาบ่ล่ะ
เดี๋ยวมึง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
ใครชนะได้น้องเฟิร์นนั่นแหละ
บ่ต้องแข่งดอกจะได้กูชนะ นะ
แซ่บบ่
น้องเฟิร์นว่าน้องเฟิร์นจะมักเฮาบ่ป่ะ
ฮะ
เขาบ่มักมึงดอกไอ้
โอ้ย
บ่มีหม่องบอก
เออบ่มีมึงบอกเออเข้าใจป่ะบ่มีมึงบอก
ทำไงกูจะจีบชนะไอ้กิษณะนี่ มันยังไม่เป็นลูกเขยเลย
กินคำใหญ่ตำบักหุ่ง
เอ้ยมีหวังอยู่ มีหวังอยู่
กูไม่เห็นบักมุงบักหุงจักตอนเลยกูเห็นแต่แป้งยอเนี่ย
บักฮุงอยู่เส
ก็นั่นเด้น่ะเห็นแล้วเห็นนั่นน่ะนี่เด้
อ๋อมีบักฮุงอยู่
เออ
วิญญาณบักฮุง
เออ
แต่ส่วนมากจะเป็นขนมจีนครับหมูย่อ
เออ
เสียบอยู่พี่น้อง
เริ่มเผ็ดละเริ่มเผ็ดละ มึงเผ็ดมึงก็บอกเผ็ดมึงไม่ต้องเก็บอาการ
อะไร
มึงอย่าไปแอบ
แอปอะไร
เออ
นี่
น้ำตาจะแตก
สด
คือบ่ โอ้พี่น้อง
อืม
โอ้ยถ้าฉันปากใหญ่เท่ามันฉันกินคำใหญ่ได้แล้ว
อืม
ขี้เดียดคนปากหน่อยได้ปะ
เรื่องมาอยู่ คำนี้ ได้จะคำหน่อยๆ
คนปากหน่อยคนว่า
แต่ว่าปิกาจูใหญ่อย่าลืมนะ
ไม่ใส่ลูกทำพี่ดอก
เออ
ปิกาจูใหญ่นั่น
ไม่รู้ไม่เชื่อไม่รู้ มึงมูแต่แย่งกันเนี่ย น้องเฟิร์นเนี่ยกูเอาไปไหมไอออยเอาไปแดก เชื่อคุณเนี่ย ไอพวกเงียบๆเนี่ยตัวดี
เหรอ
ไอ้บุญเติมอีกตัวหนึ่ง
เหงื่อแตกเลย ทำไม
ไอ้บุญเติมอีกคนหนึ่งไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้
เอาก็ทั้งบ้านมีสาวสวยอยู่คนเดียวเนาะ แต่ไปจีบไอ้รักก็ไม่ได้ไอ้รักก็บ้าบ่
เมียเฮียอีก
เออไปจีบยังไงบ้าวะ จีบไอ้นุช
ฝากถึงเฮีย
จะจีบไอ้นุชก็ไม่ได้ไอ้นุชก็มีพอเยี่ยมเลย
ตั้มเนี่ย ฝากถึงเฮียตั้มเนี่ยว่า
เออ
จีบ
ทำไม
ดูวันหนึ่งได้ไหมจีบไอ้รักเนี่ย
โดนอะไร
จีบไอ้น้องรักวันหนึ่งได้ไหม ช่วงนี้กำลังรอขึ้นไงรอนพี่ชาย
รอแล้วเหรอ
เออ
คนเอียงหลงตัวเองหลงตัวเองขนาดโอ้
เอามึงไม่เห็นนี่ตอนกูเดินผ่านน้องเฟิร์นบอกลุงต่ายหน้าขาวขึ้นมึงไม่รู้อะไร
หน้าขาวใส
คนไม่ชอบเขาไม่ทักหรอก
หน้าขาวใสเป็นตุ่มมนี่คือเกี้ยงเนี่ย
ก็ขาวกว่ามึงอ่ะเออ ขาวกว่ามึงอ่ะ
หน้าขาวมันต้องขาวสม่ำเสมออันนี้เป็นจุดเป็นจุดคือคนไปเจียนเนี่ย
เกาหลีกว่ามึงอ่ะนะดำอ่ะ ดำฮอดดัก
อุ้ยไผกันเนี่ยดำพอดักแท็กต้องกระทบแบบจำได้ว่านะ
มันเอารูปอะไรมาไม่ใช่ของกูดิ
เยอะอย่าบ้ารูปมึงกันแหละพี่
เนี่ยถ้าน้องเฟิร์นดูคลิปนี้อยู่เด้อ บอกเลยว่า ลุงต่ายชมจากใจ อร่อยมาก กูเข้าทางพ่อเยี่ยมกูสนิทกับพ่อเยี่ยมกว่าหมู
เดี๋ยวกูไปถามพ่อเยี่ยมว่า
ฉะนั้นกูได้
พ่อเยี่ยมสนิทกับมึงอีหลีบ่
อ้าวมึงไปดู
เดี๋ยวเจอ เออ โว้ยเบิ่งในคลิปเห็นหลายอะไรแล้วหุนหวยสิตายแล้ว
พี่น้องเป็น เอ้ย มึงเชื่อกูนี่ เดี๋ยวถ้าพ่อเยี่ยมดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวบอกฝากความในใจถึงพ่อเยี่ยมแล้วก็ลูกสาว
ว่า
ว่า ผมจะพิชิตใจน้องเฟิร์นให้ได้ ถึงแม้ว่าไอ้กฤษณะจะเป็นตัวเต็งก็ช่าง แต่มาที่หลังดังกว่ามึงขุดรู้จักคำว่ามามืดไหม
ยังมา
เฮ้ยไอ้หำ
อะไรมาหมด
มามืดเอามาปุ๊บโฉบปุ๊บเอาไปแดกอะไรเงี้ย ไอ้บุญเติมก็ไม่สู้รอยังรอเฉยๆนั่นไอ้บุญเติมเนี่ยรออย่างเดียว
เดี๋ยว
เออไม่เป็นตาที่แตก
ปวด ตีผู้นั้นผู้นี้เบ้าผู้นั้นผู้นี้เบ้าดีเด้บอกว่าบ่จะของเราเบิ่งเนี่ย พี่ซบสิตกลงสิถ้วยแล้วนั่นอู้
มันจะตกยังไงนะ
บอกไปดิว่าปากหน่อย
ก็ปากน้อยแล้วปากใหญ่มันก็กินคำใหญ่ได้แล้ววะ
แล้วบอก ว่าเป็นบอกหอยเซอรี่
เพชรกินต่อยาก พี่น้องเลย เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวผมจะจีบให้ได้น้องเฟิร์นเนี่ย ไม่ผมไม่จิ้นผมเอาจริงนี่
ได้ ขับตัวกูไปก่อน
เออมึงก็ตายกูดูก่อน
เฮ้อ
มึงก็ตายกูดูก่อนเดี๋ยวกูขำ
บักบ้า ไผสิตายมันเป็นสำนวนจักที่บอกแล้วมึงออกว่าสองเครื่องสั่นละ
เออ เออ
บ่จัก
ร่อนวิชาเดี๋ยวต้องออกเลย
อุ้ย
เออเพราะว่าหลักสูตรตอนนั้นเนี่ยมันสอนเราไม่เข้าตาเท่าไหร่ คือปะ
แซ่บแซ่บ
สว่าไปลำลาเพิ่น
ก็คลิปนี้นะครับลุงต่ายนะหำขอบคุณหลายๆสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตามกด
ครับ
subscribe เด้อ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
คำพูดใดวาจาใดที่ลุงต่ายนะหำ ไม่สุภาพ
ค่ะโทษมันคนเดียว
เออเอ้ยไอ้บ้าโทษไอ้ออย
เอา
เฮ้ นะครับก็เป็นการอยากหยอก
ครับ
แต่โมโหไอ้หำมาโมโหจริง เด้อ ฝากติดตามกดเป็นกำลังใจให้
เออ
ช่องลุงต่ายนะหำช่องครอบครัวน้องฝนน้องฝน
ครับผม
ช่องแก๊งลอยซี่ เฮียตั้มหำตรง มุนเติม ช่วยกันขายบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันอยู่น้ำกัน
เด้อ สำหรับคลิปนี้ บอกเลยว่าเพชร ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมึงไม่ปิดคลิปช่วยกูเลยฮะ
กะเว้าไปที่ล่ะ
มึงก็ว่าดิมึง